ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตปิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอช แคร์ ทรี อาร์ ดี ครอบครัวเศรษฐีสมบัติทำบุญตักบาตรขนมเปี๊ยะไข่เค็มฉลองพระบวชใหม่ ที่ศาลาคุณแม่วงวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายสุวรรณนางจุฑารัตน์สุนทรพงศ์และครอบครัวเศรษฐีสมบัติทำบุญตักบาตรขนมเปี๊ยะไข่เค็มฉลองพระบวชใหม่ ซึ่งการทำบุญตักบาตรกับพระบวชใหม่ถือเป็นอานิสงส์แรงกล้า ดังคำโบราณว่าไว้ลูกหลานได้บวชพ่อแม่ญาติโยม ผู้สนับสนุนการบวชก็ได้บุญ ได้ก่อชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ซึ่งบุญจากการตักบาตรพระบวชใหม่มีความเชื่อว่า พระที่เพิ่งอุปสมบทใหม่จะบริสุทธิ์ยังไม่มีมลทินมัวหมองไร้ซึ่งกิเลสตัณหา โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสมิทโชติโก เจ้าวาดวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์นำพระสงฆ์จากวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์จำนวนเก้ารูป เจริญพระพุทธมนต์เจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลและจตุปัจจัยไทยธรรมแก่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร
สองอันเลยอ่ะ วาง อ่าวาง ส่งส่งให้พระเลยส่งให้พระเลยพระพระใส่จับใส่
นะครับบูชาพระรัตนตรัยนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตปิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.